มาแล้วค่ะกับเรตติ้งคือเธอ อี พี ที่ สิบสี่ เรื่องราวน่าติดตามและเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเรื่องราวการขออภัยแคลร์ การให้อภัยลิตา หรือไม่ให้อภัยพ่อตาอย่างทรงศิลป์ และการเดินทางของจดหมายสายขิม ที่ตอนนี้ได้ถึงมือแกล้วกล้าแล้ว อี พี ที่ สิบสี่ นี้เรตติ้งละครพุ่ง รวมทั่วประเทศตัวเลขอยู่ที่ สามจุดหก ยอดดูสดออนไลน์สูงถึง เก้าจุดแปด แสนคน ยอดคนดูย้อนหลังผ่าน สาม plus เกือบ หกสิบ ล้านวิว แล้วพุธนี้มาติดตามกันต่อว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป และมาร่วมลุ้นเรตติ้งกันต่อในวันพุธที่จะถึงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ